ถ้าหากพูดถึงผีโป่งคำคำนี้คนที่เคยเดินป่าสมัยก่อนนั้นจะกลัวกันมาก โดยเฉพาะพรานป่าที่ออกไปล่าสัตว์ตามดงใหญ่ มักจะต้องหาของดีติดตัวไปด้วยเพื่อป้องกันตัว ของดีที่ว่านี้ก็ได้แก่ข้าวสารที่ปลุกเสกด้วยพระอาจารย์ผู้มีคาถาอาคมขลัง เพื่อไว้ใช้หว่านตามอาณาเขตที่ตัวต้องค้างแรมเสียก่อนแล้วถึงจะนอนใจได้ แต่ก็ใช่ว่าของดีที่ว่าจะสามารถช่วยให้รอดปลอดภัยได้ทุกครั้งเพราะสำหรับบางคน พอรุ่งเช้าก็ปรากฏว่าถูกผีโป่งเข้ามาดูดเลือดจากหัวนิ้วเท้าจนตัวซีดขาวเป็นกระดาษนอนตายแข็งทื่อไปก็มีกันหลายคน คุณสมบัติเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าตัวเองจะได้ไปผจญกับผีบ้าชนิดนี้ จนกระทั่งเมื่อปีพ.ศ. 2494 มีคนมาจ้างให้ไปชักลากไม้ในป่าพันชาลี ที่ห่างจากตำบลสามเรือนอำเภอกระทุ่มแบนไปประมาณ20 กิโลเมตรเศษๆป่าพันชาลีสมัยนั้น ยังเป็นป่าดงดิบชุกชุมไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด ตั้งแต่ช้างป่า เสือลายพาดกลอนขนาดเท่าม้าแกลบไปจนกระทั่งถึงชะมดอีเห็นและนกอีกหลายชนิด ข้างชายดงอีกด้านหนึ่งยังมีลำคลองเล็กๆขวางกั้นเอาไว้ ลำคลองนี้มีน้ำสีดำสนิทจนไม่สามารถนำมาหุงหาอาหารได้นอกจากจะต้มเสียก่อน ชาวบ้านชาวดงจึงเรียกคลองนี้ว่าคลองน้ำดำระยะทางจากตำบลสามเรือนไปป่าพันชาลี ในสมัยนั้นยังเป็นหนทางลุ่มๆดอนๆไม่สะดวกสบายเหมือนเช่นทุกวันนี้ ทุกคนก็ต้องเสียเวลาหลายชั่วโมงกว่าจะเดินทางไปถึงโดยพาหนะที่เอาไปก็คือรถจิ๊บเล็กคันเก่าคร่ำการที่ต้องเดินทางล่วงหน้ามาก่อนจะให้รถลากไม้เข้าดงก็เพราะว่าต้องการสำรวจเส้นทางแล้วก็ถางซอยที่เจ้าของไม้เขาจ้างคนมาถากถางไป ดูว่าตอไม้เรียบร้อยพอดีรถใหญ่จะเข้าไปได้หรือเปล่า ตลอดทั้งต้องการเห็นขนาดของท่อนไม้สูงที่เขาโค่นแล้วก็ตัดทอนไว้ ว่าจะเกินกำลังรถของพวกตนที่จะลากไปได้หรือไม่ ฤดูนั้นเพิ่งจะหมดฝนใหม่ๆจึงทำให้ต้องเดินทางอย่างทุลักทุเลพอสมควรเพราะว่าพื้นดินยังอ่อนนุ่มเป็นบางตอน ซึ่งนั่นก็เลยเป็นเหตุให้กว่าจะเข้าไปถึงใจกลางดงก็เป็นเวลาบ่ายโขแล้ว กว่าจะสำรวจตรวจเส้นทางใหญ่แล้วถางซอยเสร็จก็พอดีพบค่ำเมื่อตะวันเริ่มลับถิวไม้ทุกคนก็รีบเร่งเพื่อเดินทางออกจากดง พอออกรถไปได้ครู่เดียว รถจี๊ปเก่านั้นก็เริ่มรวนเสียงเครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบอยู่พักหนึ่งแล้วก็ดับสนิท ซึ่งทุกคนต่างก็คิดเหมือนกันว่ายุ่งละสิทีนี้เพราะความมืดมันเริ่มโรยตัวลงปกคลุมดงพันชาลีอย่างรวดเร็ว เสียงกระแสลมแรงน้องๆพายุพัดผ่านไม่ขาดระยะผสมกับเสียงสัตว์ใหญ่ที่เริ่มออกหากินในเวลาวิกาลสนั่นดง สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ทุกคนถึงกับต้องมองหน้ากัน ตอนนั้นคนที่ไปประกอบด้วยนายบุญช่วยเจ้าของไม้ที่จะเป็นผู้ว่าจ้างแล้วก็พี่พวงกับคุณสมบัติ พี่พวงกับคุณสมบัติต่างก็มองตากันพอรู้ว่าคืนเรามัวแต่อยู่ตรงนี้คงจะไม่ปลอดภัย ทั้งอาวุธที่นำติดตัวกันมาก็มีแค่ปืนพกคนละกระบอกเท่านั้นเอง แล้วถ้าเสือใหญ่เข้ามานี่จะทำยังไง และคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างฉับพลันในทุกสภาวะการก็คือพี่พวงซึ่งแกเป็นอดีตพรานใหญ่ พี่พวงก็หันมาบอกกับทุกคนว่าคงจะต้องนอนบนห้างค้างในดงซะแล้วล่ะ ว่าแล้วแกก็หยิบขวานเดินไปตัดต้นไม้เล็กๆอย่างรีบร้อนและนายบุญช่วยก็กุรีกุจอไปดึงเถาวัลย์ที่ขึ้นอยู่ระเกะระกะออกมาวางกับดิน ส่วนตัวคุณสมบัติก็ได้หยิบปืนพกออกมายืนกำไว้แน่นในอุ้งมือเพื่อเตรียมป้องกันอันตรายที่อาจจะมีถึงพวกตนได้อย่างฉับพลัน พอได้ไม้มามากพอตามความต้องการแล้วก็ตัดทอนได้ขนาดแล้วพี่พวงก็ปีนขึ้นไปบนคาคบไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง นายบุญช่วยที่อยู่ข้างล่างกับคุณสมบัติก็คอยช่วยกันส่งท่อนไม้และเถาวัลย์ขึ้นไปให้ ช่วงที่กำลังทำงานแข่งกับเวลาอยู่นั้นความมืดก็ปกคลุมป่าพัญชาลีไปทั้งดงแล้ว เสียงหมาในเริ่มเห่าหอนกันโชกมาแต่ไกลระดมไปด้วยเสียงคำรามของเสือใหญ่ที่อยู่คนละทิศคนละทาง พอพี่พวงผูกห้างเรียบร้อยแล้วก็ร้องบอกให้ทุกคนรีบขึ้นไปบนห้างพร้อมกับให้หยิบเอาเฉพาะสัมภาระที่จำเป็น พอทั้งสามคนขึ้นมานั่งบนห้างที่พี่พวงทำหยาบๆเรียบร้อยแล้วบรรยากาศก็พอดีมืดสนิทจนแทบมองไม่เห็นอะไร ความวิเวกวังเวงในดงใหญ่อย่างนี้น่าสะพรึงกลัวมาก เสียงฝีเท้าของสัตว์ป่าที่เราไม่สามารถจะคาดเดาได้ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนมันเดินเหยียบกิ่งไม้เล็กๆหักเป็นจังหวะช้าๆกอบแกบกอบแกบรอบบริเวณ ทั้งเสียงนกที่หากินกลางคืนก็ร้องกันให้ลั่นดงไปหมดฟังแล้วอดขนลุกไม่ได้ พี่พวงที่นั่งพักจนหายเหนื่อยดีแล้วก็เริ่มทำพิธีไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาด้วยการพนมมือบอกกล่าวขอขมาลาโทษที่ต้องบุกรุกเข้ามาอาศัยในถิ่นนี้ ขอให้ท่านช่วยปกป้องคุ้มครองให้พวกเรารอดพ้นอันตรายที่อาจจะมีมาในค่ำคืนนี้ด้วยโดยสวดมนต์ภาวนาเป็นการใหญ่อยู่พักหนึ่งแล้วก็เสร็จ จากนั้นทั้งสามคนก็นั่งเงียบๆและต่างก็คอยสอดส่องสายตาไปทั่วบริเวณ ถ้าจะพูดไปแล้ว ห้างที่ทุกคนอยู่มันก็ไม่ได้สูงนักแต่ด้วยไม่มีเวลาที่จะไปหาคบไม้ใหญ่ตรงด้านอื่นๆได้ พี่พวงก็จำเป็นและจำใจต้องใช้คาคบไม้ต้นนี้เป็นที่อาศัย ถ้าเสือตัวใหญ่ๆมันโดดขึ้นมาจริงๆแล้ว ไม่แน่มันจะเพ่นทีเดียวขึ้นมาบนห้างได้หรือเปล่า แต่ถ้าเป็นช้างพลายเชือกใหญ่ๆแล้วชูงวงขึ้นก็คงเฉียดจะถึงเป็นแน่ ครั้นได้เวลาใกล้จะยามสองแสงเดือนก็ขึ้นส่องสว่างพอที่จะเห็นอะไรได้เลือนลางไม่มืดมิดมากเหมือนกับตอนแรก เสียงนกเสียงสัตว์ใหญ่ก็เบาบางลงแต่ว่าแรงลมมันยิ่งกรรโชกหนักทำให้ทุกคนหนาวเหน็บไปตามๆกัน กาลเวลาผ่านมาจน2 ยามแล้ว อาหารก็ยังไม่มีตกถึงท้องแม้แต่มื้อเดียว นอกจากน้ำในกระติกสนามที่มีเหลือกันคนละไม่ถึงครึ่ง ซึ่งก็เป็นการดีอีกอย่างคือทำให้ไม่ปวดปัสสาวะบ่อย ซึ่งจะเป็นเหตุที่จะต้องถ่ายรถลงไปข้างล่าง จะทำให้กลิ่นเป็นที่สงสัย หรือเป็นที่สังเกตของสัตว์ใหญ่ได้ พอเลยยามสองไปพักใหญ่ ทั้งสามคนก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เพราะว่าเสียงของสัตว์ชนิดหนึ่งเปล่งเสียงหวีดร้องวิววิวมาแต่ไกล เสียงสัตว์ชนิดนี้ผิดกับเสียงสัตว์อื่นอะไรทั้งหมด เพราะว่ามันแหลมเล็กเย็นจนจับไขกระดูกสันหลัง เสียงมันเปล่งออกมายาวๆ แล้วก็ค่อยๆหายไป ต่อมาไม่นานเท่าไหร่ เสียงมันก็ดังใกล้กระชั้นเข้ามาทุกที จนเหมือนเจ้าของเสียงจะมาเกาะกิ่งไม้ใหญ่เบื้องหน้า ไกลออกไปไม่ถึง30 เมตร พี่พวงก็หันมากระซิบบอกกับทุกคนว่า สงสัยมันจะเอาเราเข้าแล้ว ตอนนั้นคุณสมบัติยังไม่รู้ว่าพี่พวงหมายถึงอะไร แต่ก็รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวด้วยสัญชาตญาณ แล้วก็แข็งใจกระซิบถามแกไปว่า อะไรเหรอ คำตอบของพี่พวงก็เกือบทำให้คุณสมบัติตกจากห้าง เพราะแกบอกว่า ผีโป่ง คุณพระคุณเจ้าช่วยด้วย คุณสมบัติเคยได้ยินได้ฟังเรื่องของผีโป่งที่แอบมาดูดเลือดคนกินเป็นอาหารมานักต่อนักแล้ว ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้มาเจอกับมันในค่ำคืนนี้เลย ส่วนนายบุญช่วยนั้น คงจะเนื่องจากที่เขาเคยเข้าป่าเข้าดงมามาก ทั้งเป็นลูกชาวป่าโดยแท้ ก็เลยไม่รู้สึกกลัวอะไรเท่าไหร่ เพียงแต่หยิบปืนพกขึ้นมาเตรียมเอาไว้ เมื่อเห็นพี่พวงกับนายบุญช่วยเตรียมตัวผจญกับมันอย่างนี้ คุณสมบัติก็มีกำลังใจขึ้น ไม่ถึงกับนั่งสั่นเป็นลูกนก ทั้งที่หัวใจแทบจะเต้นออกมานอกชายโครงก็เลยหยิบปืนพกมาถือเอาไว้บ้าง ผ่านไปไม่นาน ความเงียบก็ครอบคลุมไปทั่วบริเวณนั้น ไม่ได้ยินเสียงสัตว์ป่าไม่ว่าน้อยใหญ่ ป่าทั้งป่าดูเหมือนจะตกอยู่ในความเงียบจังงัง เพราะว่าไอเสียงที่แผดหวีดหวิวของผีโป่งตัวนี้ แม้แต่ใบไม้ก็ดูจะไม่กระดิก ทั้งที่ตอนหัวค่ำมีลมพัดแรงกรรโชก จนทุกคนแทบจะทนไม่ไหว เสียงริ่งเรไรที่เคยกรีดปีกร้องเจื้อยแจ้วก็เงียบลง เหมือนกับต้องมนต์สะกด แล้วท่ามกลางแสงเดือนที่กระจ่างกว่าตอนหัวค่ำ ก็ทำให้ทุกคนได้เห็นตัวอะไรตัวหนึ่ง สีดำทะมึน มีรูปร่างขนาดเด็ก 5-6 ขวบกำลังอยู่บนกิ่งไม้เบื้องหน้า แต่ถึงแม้จะพยายามเพ่งดูเท่าไหร่ ก็มองไม่เห็นหน้าของมัน จะมีก็แต่ตาสีแดงเปล่งออกมาคล้ายๆตาเสือ แต่ว่าขนาดมันเล็กกว่า ผ่านไปชั่วครู่ใหญ่ๆ ซึ่งทุกคนก็เตรียมระวังตัวกันอยู่โดยไม่ยอมประมาทแม้แต่นาทีเดียว มันก็เริ่มเปล่งเสียงออกมาหวีดหวิว แหลมเล็กแทบจะทะลุแก้วหูของทุกคน เสียงที่เยือกเย็นหน้าขนลุกขนพอง ทอดยาวไปไกลแสนไกล จนกระทั่งทุกคนสุดจะทน ต้องยกมือขึ้นปิดใบหูทั้งสองข้างเอาไว้ จึงค่อยทุเลาเบาบางลง และก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเล่นงานท่าไหน พี่พวงซึ่งเห็นเหตุการณ์คับขันอย่างนั้น ก็ยกมือซึ่งกำปืนพกคู่ชีพขึ้นพนมเหนือหน้าผากเสร็จแล้วก็ว่าคาถาอาคมที่พ่อของแกซึ่งเป็นพรานเก่าที่มีชื่อเสียงลือลั่นไปทั่วภาคเหนือ สอนให้แกจดจำเอาไว้ใช้เมื่อถึงคราวตกอยู่ในที่อันตรายอันใหญ่หลวงตามป่าดงพงไพร พอแกลดมือลงจากท่าพนม มือซ้ายก็หยิบไฟฉายที่พกติดตัวเวลาเดินป่าทุกครั้งมายกขึ้นส่องไปยังทิศทางที่ผีโป่งอยู่แต่ยังไม่กดสวิตช์ ส่วนมือขวาก็กำปืนยกเล็งในทิศทางเดียวกัน ครั้นลำแสงของไฟฉายสว่างพุ่งไปยังไอ้ตัวดำทะมึนนั้น ทุกคนก็ได้เห็นใบหน้าของสัตว์ชนิดหนึ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวที่สุดในชีวิตมันเป็นใบหน้าที่เหี่ยวย่นเหมือนคนแก่อายุสัก100 ปีผมเผ้ารุงรังแต่มีรูปประพันธ์สันฐานเท่าใบหน้าของชะนีเท่านั้น แล้วก็มีแสงสุกใสเขียวจ้าที่ดวงตาทั้งสองเป็นใบหน้าที่ลอยคว้างอยู่กลางอากาศแต่ไม่มีตัวไม่มีตน โดยไม่ทันได้นัดหมายอะไรพี่พวงก็ยิงเข้าไปทันทีเปรี้ยงแรก พอแกลงมือเป็นคนแรก ทั้งนายบุญช่วยและคุณสมบัติก็ไม่รอช้ารีบส่องปืนไปยังใบหน้าที่รออยู่กลางแสงไฟแล้วกระหน่ำยิงติดๆกันไปอีกคนละหลายนัด เสียงกัมปนาทของปืนทั้งสามกระบอกคงจะทำให้ป่าแตกแน่ในค่ำคืนนี้ซ้ำสัตว์ทั้งหลายที่หากินกลางคืนก็คงจะวิ่งหนีกันกระเจิง แต่แทนที่ทุกคนจะเห็นผีโป่งตัวนั้นร่วงผลอยลงไปจากกิ่งไม้ ใบหน้าที่เหี่ยวย่นยู่เหมือนพระนาง2,000 ปีในหนังสือนิยายกลับแสยะยิ้มเห็นฟันแหลมคมเหมือนกับฟันหนูเรียงรายไปทั้งปาก คุณสมบัติได้ยินเสียงพี่พวงสบถออกมาเบาๆแล้วจัดการเอากระสุนมาวางบนฝ่ามือเสร็จแล้วยัดกระสุนนัดหนึ่งอมไว้ในปากนั่งสำรวมบริกรรมคาถาอยู่ในลำคอ จากนั้นก็คายออกมาบรรจุเข้าไปในปืน แล้วแกก็หันมากระซิบบอกทั้งสองคนว่าถ้านัดนี้เราเอามันไม่ลงเราเสร็จมัน คุณสมบัติฟังแล้วก็รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว นายบุญช่วยก็สะกิดบอกคุณสมบัติว่าเดี๋ยวปล่อยให้พี่พวงเขาจัดการตามลำพังเราไม่ต้องยิงจะได้ประหยัดกระสุนเอาไว้เมื่อถึงคราวจำเป็น พอดีกับผีโป่งตัวนั้นก็ทำท่าจะเคลื่อนไหวด้วยหันหน้าไปมองทางซ้ายทางขวาเป็นจังหวะเดียวกันกับที่พี่พวงกั้นใจยิงเปรี้ยงเข้าไปทันควัน แล้วทุกคนก็ได้ยินเสียงหนึ่งหล่นตุ๊บลงไปยังพื้นดินเบื้องล่างใบหน้าเหี่ยวย่นที่ลอยอยู่ก็หายไป จากนั้นนายบุญช่วยก็ฉายไฟกลาดลงไปข้างล่างแล้วทั้งสามคนก็ถึงกับนั่งตัวแข็งพอเห็นโครงกระดูกของสัตว์ชนิดหนึ่งนอนขาวโพลนไปทั้งตัว ที่กะโหลกศีรษะยังมีเส้นผมเกาะลุงลังอยู่เป็นหย่อมๆจากนั้นป่าในยามค่ำคืนก็เริ่มกลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิม ทั้งสามก็ผลัดเปลี่ยนกันนอนพักเอาแรงและคอยเฝ้าระวังภัยกันอย่างไม่ประมาทตลอดทั้งคืน พอรุ่งเช้าเมื่อแก้ไขรถเรียบร้อยแล้วทั้งสามก็เดินทางออกมาจากป่าพันชาลีนั้นได้อย่างปลอดภัย